ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเช้านี้เราจะไปสำรวจสถานที่กางเต็นท์นะคะ ที่กางเต็นท์ที่นี่ก็จะมีชื่อลานนะคะกำหนดไว้นะคะแต่ละลานว่าลานชื่ออะไรบ้างนะคะ
โอเค
ลานแรก ลานยี่โถปีนางอันนี้ลานทุ่งกระเจียว นะคะ ตรงทำเลริมน้ำนี้นะคะก็จะมีเสียง
อืมวางไข่เป็นลูก
น้องเขียดใช่ไหมคะน้องเขียดตะปาดหรือเปล่าไม่รู้
นู่นแหละนู่นแหละ ดู ทองลง
เสียงเซ็งแซ่มากเลยนะคะ ตรงไหนที่รถลงไม่ได้เขาก็จะทำไม้กั้นเอาไว้นะคะ แล้วก็ลักษณะลานก็จะมีถนนผ่าตรงกลาง ที่กางเต็นท์ที่นี่เยอะมากๆนะคะ แล้วแต่ละลานเนี่ยอันนี้คือลานสน นะคะแต่ละลานก็จะมีห้องน้ำของตัวเองนะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียว อันนี้ลานริมธาร เราเคยมาเมื่อหลายปีก่อนนะคะสมัยที่เรามาเนี่ย ยังไม่มีชื่อลานนะคะ ค่ายเยาวชน อันนี้เป็นลาน ทุ่งนาน้อย หลายลานแล้วเนาะจำไม่ได้แล้วว่ากี่ลานเยอะอยู่นะคะนี่เราเคยมากลางที่นี่นะคะทุ่งนาน้อยเมื่อหลายปีก่อน สมัยนั้นเนี่ยเราสามารถเอารถลงไปที่ลานนี้ได้นะคะ แต่ปัจจุบันเหมือนจะมีกั้นไม่ให้รถลงนะคะนี่มีที่กั้นอยู่ นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือ มีที่ชาร์จไฟนะคะ จุดรับขยะนะคะ จุดประกอบอาหารนะคะอันนี้คือโซนสำหรับไว้ ประกอบอาหารนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำของลานกางเต็นท์นะคะที่บอกไปว่าแต่ละลานเนี่ยจะมีห้องน้ำของตัวเอง นะคะซึ่งก็ มี ลักษณะ คล้ายๆกันในทุกๆลานนะคะ นี่คือโซนห้องน้ำตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ตรงจุดนี้ห้องน้ำ ใหญ่นะคะ มีหลายห้องแล้วก็มีห้องน้ำสำหรับคนพิการด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะมาน้ำหนาวไม่ต้องกลัวอดนะคะ สามารถหาซื้อ แทบจะทุกสิ่งทุกอย่างได้ที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องขนอะไรมาก็ได้นะคะ มีทั้งของกินของใช้ สารพัดอย่างนะคะ เดี๋ยวเราพาชมนะคะ โอ้ย
น้องเอาอะไรคะ
มีทุกอย่าง
อ่ะรับให้เขาทำรถนี่รับเลย มาเมื่อวานค่ะ
พวกของที่ระลึกก็มีนะคะ
ชิ้นทอดเหรอคะชิ้นทอดไม้ละ10 บาทนะคะเชิญเลยค่ะ ลูกค้ามือใหม่ คุณน้องรับน้ำจิ้มไหมคะ